บุหรี่ไฟฟ้าภัยคุกคามสุขภาพทั้งผู้สูบและคนใกล้ชิด บุหรี่ไฟฟ้าภัยคุกคามสุขภาพทั้งผู้สูงและบุคคลใกล้ชิดสารนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าในปริมาณที่สูงส่งผลเสียโดยตรงต่อสมองและระบบประสาท เมื่อเกิดการเสพติดสารนิโคตินแล้วร่างกายจะต้องการสารนิโคตินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าต้องเพิ่มปริมาณหยุดน้ำยานิโคตินเพิ่มขึ้น ร่างกายเจริญผิดปกติจนกลายเป็นรูปมะเร็งในที่สุดนอกจากนี้ยังมีอันตรายที่เกิดจากกระบวนการทำงานของบุหรี่ไฟฟ้า โรคที่ตามมาความดันโลหิตการเต้นของหัวใจน้ำตาลในเลือดภูมิคุ้มกันอ่อนแอป่วยบ่อยมะเร็ง ร่างกายเจริญผิดปกติจนกลายเป็นรูปมะเร็งในที่สุดนอกจากนี้ยังมีอันตรายที่เกิดจากกระบวนการทำงานของบุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่ธรรมดาและพบว่า 2 ใน 3 ของผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำหรือเป็นครั้งคราวเมื่อหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะเสพติดนิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าเด็กและเยาวชนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีโอกาสพัฒนาไปสู่บุหรี่ธรรมดาในอนาคตสูง 2-12 เท่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตราย ไม่สูบไม่เสี่ยงรักและห่วงใยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง